สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับครับ นี่ครับ โอ้ FC บุกหลังเวทีอีกแล้วครับ ก่อนบอสโจขึ้นทำการแสดงช่วงคอนเสิร์ตครับ จ้างอยู่ไสพี่เดียว
ฮะ
เพิ่นจ้างไปไสบางแรงอ่ะ
แม่นก่อ
เพิ่นจ้างไปไสก่อ
บ้านนา
บ้านนา
ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์
นี่พี่น้องครับ ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนี่ละ
สุดยอด
กันทรารมย์
กันทรารมย์อีกแล้ว โอ้
บ้านนา บ้านนา
บุกหลังเวทีเลยครับ บุกหลังเวทีอีกแล้ว
เอิ้นมาถามซะเนี่ย
ฮะ
เอิ้นมาถามซะเนี่ย
บอสเราเอิ้นต้องใจเย็นนี่ละ
เอิ้นหยัง
โอ้โห ถึงกับสายหัว เยอะแล้ว เยอะแล้ว ใช่ใช่ ประมาณ 1,000 จะ 2,000 แล้ว เป็นลานใหญ่มากวันนี้
เจ้าอยู่นำกันเบิดทุกคน เจ้าเอานำไผ
ฮะ เว้านำกันแบบนี้นี่ เว้ากัน
เจ๊ว่า
พูดได้เยอะได้
เอาไปนำพี่น้องตัวนึง
เจ้านายขึ้นไปแล้ว ฮะ เจ้านายขึ้นไปแล้ว
อ่ะ แล้วใส่เสื้ออะไรไป
เรียบร้อยแล้ว โอ้โห แทบช็อก พี่น้องครับ พาไปเบิ่งบอสโจครับพี่น้องครับ โอ้ย เอาแล้วเสียงใคร <laughs> องค์หญิง องค์หญิงอยู่ที่ใดวะนะ มันอยู่กว่าเลย
ฮะ
องค์หญิง องค์หญิง
อยู่ไหน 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 Where are you now? Where are you now?
มันตอบอยู่กันนี่ อีหล่ากำลังแต่งตัวครับพี่น้องครับ กันทรารมย์อีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดดีครับ ด่วน <laughs> เจ้ากันเบายัง
แม่น้อยวะ
แม่น้อย
แม่น้อย แม่น้อย แม่น้อย พ่อจะขึ้นเวทีแล้วส่งกำลังใจให้พ่อด่วน พ่อกำลังจะขึ้นเวทีแล้วส่งกำลังใจให้พ่อด่วน
มันคิดได้มานี่ มันคิดได้มานี่ คิด มันคิดอยู่
ส่งกำลังใจให้พ่อด่วน
จบแบบเท่ๆ งามออกรักเด้ ความหักสอง ยินดีเนาะ
ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับ อีหล่ากำลังแต่งตัวอยู่ น้องหญิงแต่งตัวอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับเพิ่นว่าบรรยากาศด้านหน้าเวทีหลายแล้วนะ
กับงานเพลงน้องนึกถึงกู เว้ย อ่อนจูยุคมณี บ่มีธุระแค่โทรหา
โอ้
เพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้า ได้ฟังเสียงก็ยังดี จะได้รำคาญ หากพี่นั้นโทรมาบอก เห็นใจพี่หน่อย บ่ค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็บิซี่ เบอร์โทรที่ทำงาน เคยให้ทำหาเลย วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีใครสั่งอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยมา
บรรยากาศดีครับผม
ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อยากคุยนานนาน นอกตู้นั้นเข้าคิว เอาไว้มื้อหน้า เลิกงานสิโทรหาใหม่ บ่มีอีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย
ขอฝากใจด้วยคำคิดฮอด เตรียมแพเงินแล้วครับ เงาะน้อยครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดครับ
ขอเสียง FC ที่คิดฮอดสาวน้อยเพชรแพงเลยครับ
ขอเสียงนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับ มอบให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับศิลปินคุณภาพเฮาครับ นี่ พี่แม่มณีวันครับ พร้อมแล้วครับ เห็นข้างๆ เห็นข้างๆ ก็ยังรออยู่ไหม สุดยอดครับ อีหล่ากำลังแต่งตัวอยู่นะครับ เอาแล้วครับ นี่ล่ะแต่งตัวอยู่นะครับพี่น้อง เบ้ย
โอ้ย เป็นไงครับท่าน สห ผมพ่อวัดพ่อเวียงกับเจ้าได้บ่
น้ำหนัก น้ำ โอ้ย ระดับครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่มานี่ สิมาพ่อวัดพ่อเวียงก็เล็กๆน้อยๆยังไง
เสียแล้วแม่ยังหล่อเลย
มันลิมิเต็ดตัวครับ นี่
มันลิมิเต็ด
ไปแต่งตัวสิล่ะ ย่านคนติด
เอ้ย นี่ยังก็จะย่าน ยังก็ย่านคนติด
ปลาโตกันรอ อย่าไปให้เราใส่เสื้อ ปลาโตกันรอแล้ว ผมมันบ่มีแนวเนี่ย ผมก็ต้องหา
เสียงบอกว่ายังรอไหมล่ะ
เออ หายใจออกมานี่ก็เอ้ย
มันสมกิจบ่อทองแม่ เสียงเบาแม่
ตอนนี้แม่ออกค่ำนี่เต็มหน้าเวทีแล้ว ว่าพี่แม่นมานี่วันมานี่
อีหลีบ่ อีหลีบ่
โอ้
เป็นจั่งใดมาไล่นำเขาบ่นี่
บ่ต่ำกว่าแสน
เอ้ย
ตอนนี้มาเป็นรถหนึ่งเลยเนี่ย
มาเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดหยัง
โอ้ย ว่าเดี๋ยวได้ลืมแหละเนี่ย ลืมตาหมากเลย กลับไปเอาบ่ทันมาฮอดอยู่เท่าเดียวนี้
โอ้ย สักคน
เดียว
แม่นแม่ โอ้ย มาแต่แม่นผมจะหาผู้สารไว้บัดนี้ลืมตาหมากอยู่บ้านนะ กลับไปเอาตาหมากบ่ทันมาฮอดอยู่เท่าเดียวนี้
กลับมาอีกแม่น จดมาที่
ย่านมาบ่ทันอยู่เลยยายเอ้ย
ครับ พวนหายแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ ศิลปินคุณภาพครับ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจ และกับพี่แม่มณีวันจะมารับเชิญอีกพรุ่งนี้
ครับผม
นี่ พรุ่งนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเดชอุดม พบพ้อกันได้ บ้านบวงฮะ กุดประทาย ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
พี่น้องฟ้าวซื้อ
ซื้อบัตรจองตั๋วครับ ลำเพลินออนไลน์นะครับ วันเดียว 129 บาทนะครับ
17 มีดงดำเนาะ
ดำดง โอเค พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ